พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องพระเพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับว่าถิ่มกันครับไปไซ กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายใหญ่นะครับพี่น้องเฮา ผู้ใดหาควายเบอร์ร้อยห้าสิบนะครับแม่บอกไปเขาคอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้มีมีให้พี่ให้น้องได้ชมนะครับท้องแก่ไก่ขอดพี่น้องเฮามาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องหน่อยจ้า
ที่อยู่มาเลย
บ้านกระนวน ตำบลกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
วันนี้มีจักรายการครับ
มีสองรายการค่ะ
สองรายการพี่น้องเอาเบอร์โทรเบอร์ต่อนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้าค่ะ
เก้าสามสามห้า พี่น้องเฮานะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์แล้วพี่น้องเด้อ เนี่ยเนี่ยเบิ่ง มาเลยตัวแรกแหกมันมาเลยเฮา
ตัวนี้เป็น แม่ท้องค่ะ
แม่ท้อง
แม่ท้องสิคลอดเดือนหน้าค่ะเนี่ย
โอ้ แต่ว่าสิบเดือนตัวสเนาะ
แม่นค่ะ
นี่นะครับ
ท้องกับเก้าเจริญค่ะ
โอ้ตัวเพิ่นนี่มีเสือมีสายบ่เนาะครับ
เป็น เป็น เป็นลูกสาวใบหยกค่ะ โตเพิ่น
เป็นลูกสาวใบยก
แม่นค่ะ
ลูกสาวเลยเตี่ย
ลูกสาวเลยค่ะ
ป๊าดโถพี่น้องเฮานะครับลูกสาวใบยกนะครับความสูงเพิ่นหลายปานใด
ความสูงร้อยห้าสิบสามบวกลบค่ะ
ร้อยห้าสิบสามบวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับแข้งขาดีตนโตลำชิงดีนะครับหางเหิงถ่ายเทยนะครับ สวยนะครับตัวนี้ผิวเข้มนะครับท้องอ่างท้องแก่นะครับแล้วใกล้คลอดแล้วพี่น้องเฮาสิบเดือนแล้ว
ผสมอยู่คอกเลยเด้อค่ะเนี่ย
ฮะ
ผสมเก้าเจริญอยู่คอกเลย
ผสมอยู่ขอกเลย
แม่นค่ะ
นะครับอันนี้คือยืนยันเลยเนาะ
ยืนยันค่ะ
ยืนยันเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับกับร้อยห้าสิบสามนะครับตัวนี้ ป๊าดพี่น้องเฮา นี่นี่พี่น้องครับสาวนี่ผมว่าผู้ใดหาควายใหญ่อยู่เป็นตะเก็บนะครับ เป็นตะเลียงเพราะว่าราคาเพิ่นน่าสิบ่แพงเด้อมื้อนี้เนาะ
จ้า
หลายปานใดเฮาเปิดไว้
เปิดไว้สองแสนเก้าค่ะ
สองแสนเก้าหมื่นพี่น้องเฮานะครับ สองแสนเก้านะครับเว้าเบาๆให้พี่น้องได้ยินนะครับ สองแสนเก้าหมื่นพี่น้องเฮาเนี่ย กับความสูงร้อย ห้าสิบสามหน่อยเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นได้ยักลูกแล้วก็หน่อย
ลูกสองในท้องค่ะ
ลูกสองค่าทองพี่น้องเฮาเอายืนยืนบัดนี้ยืนยืน ขอเบิ่งไทยโอ้ยเบิ่งแม่พี่น้องเฮานะครับ อีเจรันแล้วนะครับพุ่นน่ะอีเจเริ่มรูปแล้วพี่น้องเฮา นะครับพุ่นน่ะจิ้มบวมแล้วพี่น้องครับเป็นไดยกเชิดดีเนาะ
ยกเชิดดีค่ะ
ตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของใบยกเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวเพิ่นเป็นลูกสาวของใบยกเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่ลูกมา
นี่นะครับ แล้วในท้องเพิ่นเป็นเก่าเจริญเนาะ
ในท้องเก่าเจริญค่ะ
ตัวนี้คือผสมในคอกเลยพี่น้องเฮานี่นะครับ
ผสมคอก
ป๊อดโถหน้าตาทางเขาพี่น้องเฮาอย่างสวย เล็บเล็บถือว่าใส่ได้เนาะ
จ้ะ
เล็บดีใส่ได้เลยพี่น้องเฮาว่องเขาอุ้มบาทนะครับหน้าตาทางเขาสวยเลยเบิ่งแน่
ท่วมหัว
ป๊าดโถพี่น้องครับ ได้การอยู่ดีพี่น้องเฮาตัวนี้พุ่น เท่าไดก่อนหน่อย
สองแสนเก้าค่ะ
สองแสนเก้าพี่น้องเฮาเว้าเบาๆให้พี่น้องได้ยินนำนะครับ <laughs> ป๊าดตัวพี่น้องเฮาโอ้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 ร้อยห้าสิบสามเด้อพี่น้องเด้อราคานี่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอ่อ สิว่าอะไรถึงตำนี้มีบ่
บ่ค่ะ เน้นชมตัวจริงเลยค่ะ
เห็นชมตัวจริงเลยเนาะ
จ้ะ
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้องเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แดดก็มาบดซ้ำซาพี่น้องครับ เนี่ย อืม โอ้อ่างพี่น้องเฮานะครับถ่ายไกลๆให้พี่น้องได้เบิ่งอ่างนะครับอ่าง อ่างใหญ่หนาเลิกดีนะครับ อันนี้ได้ให้หัวหารบ่หือเลี้ยงธรรมชาติบ่
บ่ค่ะเลี้ยงธรรมชาติค่ะ
พี่น้องครับเบิ่งเบิ่งแปลงหญ้าที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ อันนี้บ่แม่นหน้าเขาเด้พี่น้องเฮานี่แปลงหญ้าเด้นี่
แปลงหญ้า
เบิ่งเอานะครับพุ่นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่แม่นหน้าเขานะครับอันนี้คือแปลงหญ้าพี่น้องครับ ไอ้ก็คือหน้านี่มันไอ้หญ้าใหญ่ไว้เนาะ
จ้ะ
หญ้าใหญ่ไว้นะครับก็เลย ควายก็สมบูรณ์พี่น้องเฮานี่นะครับเพิ่นได้กินดีคอขาดีนะครับเล็บดี อ่า ก้อยดีนะครับเบิ่งเล็บหน่อย กอดดีขนาดเลยพี่น้องเฮา
ที่ไปที่มาชัดเจนเลยค่ะ
ชัดเจนทั้งทั้งนอกทั้งในเนาะ
ทั้งนอกทั้งในค่ะ
นี่นะครับ เบิ่งพี่น้องเฮา ตามนี้บ่มี
ตำหนิบ่มีค่ะ
ให้มาเบิ่งตัวจริงนะพี่น้องเฮาอ่าราคาก็คุยได้พี่น้องครับแล้วก็ อ่าสิวางได้เลยให้มาเบิ่งซะก่อนนะครับ ให้มาเบิ่งตัวจริงซะก่อนพี่น้องเฮาพุ่น เอาไปรุ่นจะจอเลยพี่น้องได้กินน้องพร้อมนะครับนี่ เบิ่งแน่ นมไข่แล้วพี่น้องเฮานมไข่แล้วนะครับจิ้มบวมอีเจรันแล้วนะครับ สองแสนเก้าหมื่นพี่น้องเฮา โอ้ได้การ มวยมองเว้าหน่อยเนาะ
จ้ะ
เบิ่งประมาณนี้พี่น้องเฮานะครับ อ่าตัวจริงนะครับงามก็ในรูปแท้แน่นอนพี่น้องครับมาเบิ่งเอาเด้อ พูดหน่อยไหมได้ยาวได้เลิกได้อ่าง สายเลือดดีพี่น้องครับลูกสาวใบยก ความสูงความใหญ่ความงามมีครบนะครับ ได้การอยู่ ราคาผมก็ว่า พอฟังก็มูอยู่นะครับตัวนี้
พอฟังค่ะ ความสูงก็ได้
ประกันเท่าไรหน่อยเนี่ย
ประกันร้อยห้าสิบสองค่ะ
ห้าสิบสองเนาะ
จ้ะ
อันนี้คือวัดปูนเลยเนาะ
แม่นค่ะ
วัดปูนเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับวัดวัดอยู่นี่เลยนะครับวัดอยู่ปูนเลยพี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับบาดนี้เบิ้งตัวที่สองพี่น้องเฮาตัวนี้เป็นควายเผือกนะครับรายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวไข่มุกขาวค่ะ
ลูกสาวไข่มุกขาวพี่น้องเฮา
สองปีกว่าค่ะ ฟันแท้หนึ่งคู่
สองปีกว่าๆนะครับสีขาวสามเนี่ยเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
สองปีกว่าๆพี่น้องเฮานะครับเอกสารมีบ่เหรอ
มีค่ะตัวนี้
ตัวนี้มีเอกสารเนาะนะครับไข่มุกขาวพี่น้องเฮาสองปีกว่าเพิ่นสูงเท่าไหร่นี่เหรอ
แม่นค่ะ ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับพี่น้องครับ หน้าตาดีเนาะ
จ้ะ
บู๊ยพี่น้องเฮาคุณไหม
ทางเขางาม
ทางเขาไหม ย่างสวยเลยนะครับทางเขาสวยเลยพุ่นนะ มีกะอยู่จมูกนิดน้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่นะครับกะตามอายุเพิ่นพี่น้องเฮาแต่ว่าน้ำต้นตัวนี่แทบเสียวมีหน่อยเนาะ
จ้ะ
ระเบิงพุ่นนะ อุ้ยสดขนาดเลยพี่น้องเฮานะครับฟันแท้หนึ่งคู่เฮาผสมไป
บ่ค่ะ บ่ทันได้ผสมค่ะ
ย่างว่าทันผสมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พุ่นนะ เอาเปิดได้บาทตัวนี้
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันค่ะ
เอายืนให้สวยละ
อย่าไปลูก
ตัวนี้คือย่างว่าทันได้ฝึกยังเล่นบ่
แม่นค่ะ
พอสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วนี่นะครับยางสวยเลยพี่น้องเฮานะครับสี่หมื่นเท่าไรก่อน
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องครับเดี๋ยวขอทวนรายละเอียดเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้เป็นลูกสาวไข่มุกขาว
ไข่มุกขาว แม่นค่ะ
เนี่ยแล้วความสูงเพิ่นตอนนี้คือร้อยสามสิบแปดเนาะ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบค่ะ
โอ้ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบพี่น้องเฮานะครับเป็นควายเผือกแม่เพิ่นใหญ่ปานใดคือหน่อย
แม่ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
แม่เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบห้าเนาะ
แม่นค่ะ
นี่นะครับถ่ายเถยดีพี่น้องเฮาแข้งขาหางนะครับ งามเป็นควายเป็นควายเผือกฝ่ายหน่อยเนาะ
เผือกไฟค่ะ
เผือกฝ่ายขาวพี่น้องครับตัวนี้ก็มีกะอยู่จมูกนิดหน่อยแต่ว่าน้ำต้นตัวลำชิงนี่บ่มีเลย แล้วก็เป็นควายเผือกที่เป็นเล็บแก้วเนาะ
จ้ะ
เล็บแก้วเขาแก้วเบิดพี่น้องครับเบิ่งเลยเดี๋ยวเขามาไกลพี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ เขาแก้วพี่น้องเฮา แล้วก็เล็บแก้วนะครับ เล็บแก้ว ทั้งสี่ขาพี่น้องเฮา เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งเอาเลย สวยเลยตำนี้มีบ่
บ่ค่ะ รับประกันตำหนิสากลทั่วไปค่ะ
รับประกันตำหนิสากลเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับขาถกขาถอนนะครับอันนากันสิบ่แดนดอกพี่น้องเฮาหางก็คือสิบ่แม่นดอกดอกพี่น้องครับ อันนี้คือสากลเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ สี่หมื่น
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
ปาดพี่น้องเฮาเบิ่งคำว่าตะกี้นี่สิบกว่าเด้เนาะ
แม่นค่ะ
อู้ยพี่น้องเฮา
ตะกี้สิบกว่า
ก็ตามยุคตามสมัยพี่น้องครับเนี่ย โอ้ได้การอยู่ พูดนะ เอาพี่น้องมื้อนี้เฮามีสองรายการให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อ่าแม่ร้อยห้าสิบกว่าท้องอ่างนะครับท้องแก่ไก่ขอดกับแม่สาวเผือกพร้อมผสมพี่น้องเฮาอยากได้พ่อได้ก็ผสมเอาเนาะ
แม่นค่ะอยากได้พ่อใดเอาไปผสมเอาค่ะเนี่ย
ตัวนี้นะครับ เพิ่นเป็นสัตว์ให้เฮาเห็นจักรอบแล้วนี่
เป็นสัตว์รอบนึงแล้วค่ะ
ที่ที่ขึ้นให้เฮาเห็นเนาะ
แม่นค่ะ
รอบนึงแล้วพี่น้องเฮา นี่นะครับเอาเบอร์โทรเบอร์ต่ออีกรอบแน่
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้าค่ะ
เก้าสาม สาม ห้า เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรได้ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
จ้ะ
ราคานี่ทั้งสองตัวนี่คือเฮาส่งฟรีอีสานเนาะ
แม่นค่ะ
ส่งให้ฟรีอีสานแล้วก็เน้นว่าเบิ่งตัวจริงพี่น้องเฮานะครับ ราคาก็ต่อรองได้
ต่อรองได้ทุกโตค่ะ
ต่อรองได้ทุกตัวแล้วก็ส่งฟรีให้ทุกตัวพี่น้องเฮา คุยเอาพี่น้องครับเอาพี่น้องเฮาสำหรับนี้พ่อไว้สำหรับนี้พี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ